มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กัมพูชา เขาบอกว่าอยู่ดีๆ เฟซบุ๊ก ที่กัมพูชาก็ หายไป หายไปหลาย account เลย ใช้ไม่ได้บ้าง เข้าไม่ได้บ้าง โดนปิดบ้าง โดนอะไรบ้าง เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมคะ คาดว่าน่าจะเป็นทาง Meta ก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของ Facebook เนี่ยนะ จัดการแก๊ง call center สแกมเมอร์อย่างจริงจัง Meta ก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วเราก็มีข่าวแล้วว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมจะร่างกฎหมายเพื่อจะจัดการแก๊งสแกมเมอร์ และนี่ล่าสุดก็มีพวกกัมพูชาที่ไม่รู้เรื่องอะไร ก็มาโพสต์เนี่ยลักษณะแบบตอนนี้เนี่ยใช้ไม่ได้เลย แปลกใจจังเลยในกัมพูชามี Facebook โดนปิดหลายบัญชีเลย อะไรแบบนี้นะคะ มาแชร์กันโดยที่ไม่รู้ว่านี่ไงปฏิบัติการแบนประเทศกัมพูชานี่ไง ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่ามันมีเรื่องของแก๊ง call center สแกมเมอร์มาเกี่ยวข้อง ทางเพจ Facebook นะคะ Army Military Force เนี่ยก็ได้โพสต์รูปภาพคนเขมรหลายคน ที่มีการโพสต์แบบไม่รู้อีโนอีเนบอกว่าเนี่ย Facebook ใช้ไม่ได้ ซึ่งทางเพจ Drama Addict ก็ได้มีการโพสต์ข้อมูลเพิ่มเติม โดยบอกว่า ชาวเขมรที่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น คือทางเมตาเขาแถลงมาตั้งแต่ สอง เดือนก่อนแล้ว ว่าเขากำลังจะหามาตรการมาจัดการกับพวกแก๊ง call center ในเขมร ซึ่งน่าจะเป็นจากนโยบายตอนนี้ พวกเพจ ไอ โอ เขมรก็เลยน่าจะปลิวกันเละเทะเลย อย่าเพิ่งตายนะ จุดๆๆนี่เพิ่งจะเริ่ม นี่เพจของทาง Drama Addict ก็โพสต์มานะคะ รวมไปถึงมีข้อมูลนะคะ โดยนักวิจัยอิสระเนี่ยที่เป็นทีมวิจัย Cyber Scam Monitor เขาบอกว่าตอนนี้พวกสแกมเมอร์กำลังย้ายฐานด้วยนะคุณผู้ชม ย้ายจากพม่าไปกัมพูชา เดี๋ยวก็จากกัมพูชาย้ายกลับไปพม่าอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องชายแดนใช่ไหมคะ ก็คาดว่าน่าจะไปออกทางเวียดนาม งานนี้เนี่ยก็น่าจะชะลอเรื่องการระบาดของไอ้พวกเชื้อโรคสแกมเมอร์พวกนี้ได้สักระยะหนึ่ง แต่ว่านั่นแหละยังไงก็แล้วแต่มีทีมวิจัยข้อมูลเขาบอกว่ากำลังเก็บข้อมูล โดยสัมภาษณ์อดีตพนักงานในศูนย์สแกมเมอร์ แล้วก็มีการสำรวจภาคสนาม ก็พบว่าตอนนี้มีการกดดันลงไปที่กัมพูชาอย่างหนัก ฝูงผึ้งกำลังจะแตกรัง และตอนนี้กำลังย้ายรังสแกมเมอร์หนีออกจากกัมพูชา
อืม ครับ